สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับ Peanut Chess นะครับก็ วันนี้จะมาสอนนะครับการใช้ setup การโจมตีแบบ Caveman Attack นะครับ หรือคนถ้ำนะครับคนถ้ำ ซึ่งเป็นการ setup ที่ง่ายและดีครับแล้วก็ค่อนข้าง aggressive เลยก้าวร้าวดุดันนะครับผมไม่เกรงใจใครนะครับ ก็ นะครับ หลักๆก็คือขาวจะได้ Control Center นะครับที่ช่อง ดี โฟร์ อี โฟร์ ครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ขาวจะเล่นม้า ซี สาม นะครับ Pawn เอฟ สาม Bishop มา อี สาม Queen ดี สอง และ Castling Queen Side นะครับในตำแหน่งนี้ ซึ่งเมื่อไหร่ที่ขาวมีพื้นที่ center เยอะกว่าครับ แล้วถ้าสีขาวอยากเล่นเพื่อเอาชนะหรือได้ความได้เปรียบอย่างเต็มที่นะครับ บางทีขาวควรที่จะเล่นเสี่ยงขึ้นโดยการเข้าป้อมคนละฝั่งนะครับ แล้วก็สามารถเล่น Pawn Storm นะครับ ไอเดียในการเล่นลักษณะนี้ก็คือเอาบิชอปไปแลก เอช ซิก นะครับ แล้วก็มีไอเดียการ Pawn Storm เช่น เอช ไฟว์ จี ไฟว์ ครับ เพื่อเอา pawn ไป บุก king อีกฝั่งหนึ่งพยายามเปิดบ้าน king อีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับว่า ลักษณะนี้เรามีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ก็ จริงๆ Caveman Attack ก็มีหลายชื่อนะครับ แล้วแต่ตาม opening ที่เราเล่นเลย อย่างเช่นโด่งดังนะครับของ Sicilian Najdorf นะครับ ก็ อี โฟร์ ซี ไฟว์ นะครับตรงนี้ Knight เอฟ ทรี ดี ซิก ดี โฟร์ C take ดี โฟร์ Knight กิน ดี โฟร์ Knight เอฟ ซิก Knight ซี ทรี เอ ซิก Bishop อี ทรี ตรงนี้ครับ ถ้าใน Sicilian Najdorf จะไม่ไม่เรียก Caveman Attack นะครับ จะเรียกเป็น English Attack นะครับ มาจากรองแชมป์โลกนะครับที่ว่าที่ชื่อว่า Nigel Short นะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ชอบมาแข่ง งานในไทยงานหนึ่งครับ บี ซี Open นะครับ ซึ่งเป็นงานระดับ International ในไทยที่มีมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับผม ก็จะจัดในช่วงเดือนตุลานะครับ ก็ใครสนใจรายละเอียดครับ ก็สามารถทักมาถามเพิ่มเติมได้นะครับผม เป็นงานแข่งระดับนานาชาตินะครับ ที่ไม่ได้มีกันบ่อยๆ มีแค่กันปีละครั้งเท่านั้นนะครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าครับ บี ซี Open ครับผม เกี่ยวไหม โอเค Knight บี ทรี ครับ Bishop อี ซิก อันนี้เป็น main line ของ English Attack นะครับ ที่เขาที่อ่ามีจำนวนเกมใน Database นะครับ ระดับ Master ที่เล่นกันเยอะมากๆเลยครับ ผมว่าเป็นตำแหน่งที่balance แล้วเล่นสนุกทั้งสองสีเลยครับ เป็นการบุกแบบ ต้องร้องขอชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ก็ลายเป็นลักษณะนี้ครับ ก็แลกกันบุกแล้ว ตรงนี้มี เอฟ โฟร์ ครับ แทนที่เป็น เอช โฟร์ ที่เล่น เอฟ โฟร์ เพราะว่าอ่า สามารถโจมตี เอฟ ไฟ จะ attack bishop ที่ อี ซิก ได้ครับ แล้ว bishop ตัวนี้อาจจะยอมเสี่ยงกับ knight เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มี move knight จี โฟร์ เพื่อรังควาน bishop ที่ อี สาม นะครับ ถือว่าเป็นตัวเก่งในตำแหน่งนี้เลยก็ว่าได้ครับผม โอเคครับ อันนี้นะครับก็เป็น setup หนึ่งนะครับ English Attack ใน Najdorf แล้วเป็น Dragon อ่ะ Dragon คือมุมที่จะเปลี่ยนครับ หลังจาก Knight ซี สาม ตรงนี้ จี ซิก นะครับ เป็น Dragon Variation ครับ ซึ่งถ้าเล่น Bishop อี สาม move นี้นะเป็นใน line เอฟ ทรี Queen ดี ทู นี้จะเรียกว่า Yugoslav Attack ครับ ซึ่งเป็นนะครับไอเดียคล้ายๆกันเลยคือ ถ้ามี bishop bishop กระโจมแบบนี้ครับ ไอเดียขาวก็คือพยายามแลกบิชอปที่เอาบิชอปไป เอช ซิก เพื่อแลกบิชอปที่ จี เซเว่น ครับ แล้วทำให้ตำแหน่ง king ดำเกิด weak square ขึ้นนะครับ ตัวป้องกันน้อยลงทำให้การเจาะโจมตี checkmate king ดำได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับลายก็โชว์ประมาณนี้ เอช โฟร์ กินกินลุกมา เอช ไฟว์ ครับ บางทีนะครับ การเข้าโปรฝั่งนะครับ เราสามารถ sacrifice pawn ไปเลยนะครับ เพื่อเราต้องการ open line นะครับ ต้องการให้ rook ใช้งานได้ทันทีครับ แลกกับการเสีย pawn นะครับ ไม่เป็นไรครับ ทุ่มทุนสร้างอยู่แล้วครับตำแหน่งนี้ครับ เพราะเราจะระเบิดกับระเบิด ระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ โอเคครับจบแล้วครับ ลิ้นพันกันครับผม ผมจะพยายามแรปให้ไวที่สุดครับ เพื่อทำให้คลิปสั้นๆนะทุกคนจะไม่ต้องฟังผมนานนะครับผม เป็นคลิปที่เน้นความไวครับ สาระไม่เน้นเลยครับ ไม่เน้นก็แย่ละหยอกหยอกครับ โอเค ผ่านไปแล้วสอง setup แล้วในดอฟกับ Dragon ครับ แล้วอันหนึ่งที่ผมโชว์ก็คือเป็นหน้า queen ครับ แต่อาจจะเป็น setup ที่ไม่ค่อยได้ผลขนาดนั้นครับ ยกตัวอย่าง King's Indian Defense ครับ อ่าเราเกิดเจอตั้งกระโจมเหมือนกันครับ เอฟ ทรี ครับเรียก Sämisch Sämisch Variation ครับ Sämisch เป็นชื่อคนนะครับผม ประมาณนี้ครับ แต่แน่นอนว่าการเข้าป้อม queen อาจจะไม่ค่อย effective ใน line เอ ซิก แล้วก็ rook หุบมาเพราะว่าดำสามารถเปิด เปิดอ่าตำแหน่งฝั่ง queen ได้ค่อนข้างไวครับ เพราะว่าขาวเดิน ซี โฟร์ ครับ ซี โฟร์ เป็นข้อเสียครับทำให้ king ที่อยู่ฝั่ง queen ไม่ safe ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นแนวที่ทำให้เกิดการกระแทกแล้วก็เปิดเกมได้ง่ายนะครับ pawn ซี โฟร์ ที่ขึ้นมาตรงนี้ครับเป็น drawback ในตำแหน่งนี้ที่ขาวไม่สามารถป้อม queen ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค อันสุดท้ายครับผมจะโชว์นะครับ ก็คือ โอ เอส จี Pirc Defense นะครับผม Caveman Attack ครับ ไอเดียง่ายมากครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เกมสาธิตอะไรครับเกมนี้ อี โฟร์ ดี ซิก นะครับ ดี โฟร์ อันนี้จะ Knight เอฟ ซิก เอฟ ทรี ครับ จริงๆก็สับ เอฟ ทรี ไปก่อนได้ ขึ้นใน ซี ที ทีหลังนะครับผม Knight ซี ทรี จี ซิก นะครับ Bishop อี ทรี Bishop จี เซเว่น Queen ดี ทู Knight ดี เซเว่น Castling Queen side Castling King side Bishop เอช ซิก ครับไอเดียนี้สวยครับ จังหวะ Bishop เอช ซิก ตรงนี้เพื่อกันให้ดำไม่มี option เล่น เอช ไฟว์ นะครับในการเบรกเบี้ย เอช โฟร์ เอช ไฟว์ ครับ เมื่อไหร่บางทีถ้าเราเล่น เอช โฟร์ จังหวะนี้ครับ เรามี option เล่น เอช ไฟว์ เพื่อหยุดเพื่อหยุดการโจมตีของสีขาวได้ เอช ไฟว์ จังหวะนี้นะครับ แต่พอเล่น Bishop เอช ซิก ปุ๊บ แล้วทีนี้ครับ ก็คืออ่าไปแล้วครับ เอช ซิก เอ ไฟว์ ครับ เอช โฟร์ เอ โฟร์ ไม่สนใจครับ เอช ไฟว์ ครับ แล้วสีดำ blunder ครับ อันนี้ช็อตที่เห็น blunder บ่อยก็คือกินเข้าไปนะครับ ขาวรุก sacrifice ตามแผนครับ ถ้ากินคืนแบบนี้ครับ checkmate แก้ไม่ได้นะครับผม queen ตอนนี้นะครับน็อกเลยครับ ตรงนี้ก็คือสีดำแพ้รวดเร็วครับ เพราะว่าไม่รู้ท่านี้นั่นเองครับ ท่าโจมตีแบบ นี้แทบจะไม่ต้องคิดเลยครับ ถ้าคนศึกษา pattern นี้มานะครับ นะครับ ก็จบนะครับ เกมนี้ก็กลายเป็นว่า สีขาว winning material ครับ มีอ่า knight ครับ สู้กับ pawn ครับ ซึ่งก็บีบ end เกมชนะนะครับ โอเค อีกเกมหนึ่งคล้ายกันครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกเกมหนึ่งครับ สีขาวเดินนะครับเราเจอ Pirc ครับ สามารถตั้งทรงนี้ ทรงนี้สามารถตั้งได้หลากหลายเนาะ ไม่จำเป็นต้องเจอ Pirc ครับ เจอ Sicilian บางทรง หรือในแม้กระทั่ง King's Indian ก็สามารถตั้งได้นะครับ เราก็สามารถเข้าป้อม queen side ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้นะครับก็ อ่าใน ดี เซเว่น จริงๆทำให้ knight นี้โดน trap นะครับ ไอเดียการเดิน E เอมุมนี้เพราะว่า Bishop เอช ซิก ได้ king หลบได้นะครับไอ Bishop หลบไป เอช แปด ได้ครับ ก็คือ เพราะว่าถ้าโดนต่อลักษณะนี้ครับยกตัวอย่าง ถ้าสมมติเขาเดินมุมนี้ครับ แล้วเราเล่นนี่ปุ๊บเขาไม่สามารถเดินนี่ได้เพราะโดนเสีย rook นะครับ ก็คือไอเดียการหลบ rook อี เอ ครับ อันนี้นะครับสีขาวเดินผิดนะครับ จี โฟร์ มุมนี้นะครับที่จริงทิมได้เลยครับทิมมามาที่โดน trap นะครับ มาไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วนะครับ ถ้ากินกิน knight กิน pawn ฟรีไม่ได้ครับ เพราะว่าโดนกินที่ ดี แปด ฟรีนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ pin อยู่นะครับผม แล้วทีนี้ถ้าหนี knight มานี่ปุ๊บโดน จี โฟร์ trap นะครับ จบทันทีนะครับ โอเคมาดูกัน อันนี้ก็จริงๆตำแหน่งนี้ดำแย่มากๆครับผม โดนตีอยู่คนเดียวครับ สีดำตัดใจ sacrifice เกมนี้ก็จบอย่างรวดเร็วครับ ด้วยการที่สีขาว winning material อย่างมหาศาลนะครับผม ก็คือว่า สีขาวนะครับมี มี bishop กับ knight สองตัวครับ สู้กับ สองสาม pawn กับ rook นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้า pawn อยู่ไกลๆนี้ pawn จะสู้ rook ไม่ได้แน่นอนนะครับผม ก็นะครับ ก็โชว์ไว้ครับสำหรับจบนะครับ ไอเดียหลักของทรงนี้นะครับ ก็คืออ่า เดี๋ยว ก็คือว่าเล่นนะครับ ตั้ง setup มานะครับ Knight ซี สาม เอฟ สาม นะครับ แล้วก็ Bishop อี ทรี Queen ดี ทู เข้าป้อม Queen นะครับ แล้วก็คิดระหว่าง Bishop เอช หก ครับด้วย pawn ตอม เอช โฟร์ เอช ไฟว์ หรือ จี โฟร์ จี ไฟว์ ครับ ก็เป็น setup ที่เราเล่นค่อนข้าง automatic เลยครับ ถ้าดำเล่น setup ประมาณเข้า fianchetto ฝั่ง King ครับ fianchetto ก็คือบิชอปกระโจมนะครับในภาษาไทย ก็หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้ครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม